สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะพาไปทำคลอดนะครับผม แม่หมานะครับผมที่ คอกลูกค้านะฮะตัวนี้ก็ผมก็ผสมไปนะครับผมตั้งแต่สองเดือนที่แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ครบกำหนดคลอดน่าจะนับ ผสมครั้งที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมผสมไปสองรอบนะครับผมสำหรับแม่หมาตัวนี้นะฮะ ก็มี ครั้งแรกก็คือผสมเทียมนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สองนี้ผมจับผสมสดนะครับ ก็พอดีลูกค้านะผมโทรมาตามนะผมให้ไปช่วยนะครับแล้วก็ให้ให้มาช่วยจับหน่อยนะครับผมเพราะว่าแกไม่มีประสบการณ์นะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถึงนะครับผมแล้วก็จะแนะนำแกเบื้องต้นนะครับผมสำหรับ การทำคลอดนะผมไว้ ไว้ไว้ทำคลอดตัวเองนะผมในในคอกถัดไปนะฮะเนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะผมมาดูกันนะผมอาจจะไม่ยาวนะผมบางช่วงบางตอนผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบตรงๆนะผมสำหรับ การ การการทำคลอดนะครับผมเพราะว่าบางทีมันก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมสำหรับ อ่า YouTube นะครับผมผมจะเลี่ยงๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวขอให้พี่ๆน้องๆนะผมเข้าใจกันนะครับผมมีพี่ๆน้องๆบางท่านนะผมก็ถามอยู่นะผมไม่เห็นไม่เห็นถ่ายนะผมในการทำคลอดเลยนะครับผมผมก็จะเล่าอ้อมๆนะครับผมพอพอให้เข้าใจนะผมเอาไปปรับใช้มากกว่านะผมในการทำคลอด แม่หมานะครับเนาะจากผมจะถ่ายแบบตรงๆในการทำคลอดเลยมันก็ไม่ได้นะผมอาจจะผิดกฎของ YouTube นะครับผมผมก็จะเลี่ยงนะครับตรงนี้ก็มีอะไรนะผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะผมแล้วก็ ทักทายกันได้นะผมในในข้อมูลที่ผมให้นะผมมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube มีทั้ง ไลน์ นะครับผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมสำหรับ อ่า อี พี นี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าแม่หมาตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ หมามันจะคลอดในดินนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ขังกรงไว้นะครับตัวนี้เขาจะ เขาจะผูกไว้นะครับ สำหรับตัวเมียนะฮะ อ่ะไปไหนละ นี่ครับนี่ โอ้ อันนี้คือ ที่นางคลอดนะครับเนี่ยครับผมมาแล้วนะฮะ ท้องใหญ่มากนะครับ คลอดไปแล้วนะครับผมตัว สองตัวนะครับผมตัวที่สามกำลังจะมานะครับผม นี่ผมก็ บอกให้ต่อหลอดไฟไว้นะครับเพราะว่าที่มาเมื่อกี้ก็คือไม่ได้ต่อไว้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับ ลูกเขาก็เก็บไว้ในกล่องนะฮะ ผมไล่ให้แกไปซื้อหลอดไฟนะครับแกไม่ได้เตรียมหลอดไฟไว้ เอครับผมสองตัว นะฮะ นี่ครับ สองตัวนะฮะคลอดแล้วสองตัว อ่าครับ สองตัวเดี๋ยวผมให้แกไปซื้อหลอดไฟนะครับผมซื้อหลอดไฟไว้ไว้กกลูกลูกหมานะครับผมให้มันปรับอุณหภูมิ สภาพอากาศข้างนอกได้ก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะหนาวนะฮะ ปกติแกจะปล่อยลูกหมาไว้ไอ้แม่หมาไว้ข้างนอกนะครับ ไว้ข้างนอกแล้วมัน มันคลอดเองนะครับมันคลอดเอง คุยกับแกน่าจะติด น่าจะติดครั้งที่หนึ่งนะครับน่าจะติดครั้งที่หนึ่งตอนผสมเทียมนะฮะ เพราะว่าติดเป้งไปรอบหนึ่งนะครับ ผสมครั้งที่สองนะครับที่ติดเป้ง นี่คือตัวพ่อนะครับผมตัวพ่อที่นอนอยู่ในกรงนะครับ นี่ตัวเมียนะครับผมโอ้โห ผมคุยกับแกก่อนหน้านี้คือว่าโอ้โหทำคลอดยากแน่นอนเลยครับผมดูมันขุดหลุมดิครับ จมมิดเลย ลึกด้วย แล้วก็ทำคลอดยากแบบนี้ฮะ ตามจริงน่าจะแบบ ต้องขังนางไว้นะผมใกล้จะคลอดแล้วต้องขังนางไว้ในกรง อืม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะผมสำหรับหมาพี่แกนะฮะเนาะ อืม ชุดนี้จะเป็นไซส์แบนด็อกไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ อืมใครโดนใจก็จีบได้นะผมเดี๋ยวผมจะให้ไลน์แกนะครับเนาะ อืมประมาณนี้นะผม ไปแล้วนะผม ทำความไอ้ทำความสะอาดทำคลอดเรียบร้อยนะผมสำหรับสองตัวนะผม อีกสองอีกอีกตัวที่สามเนี่ยกำลังน่าจะมานะฮะ อืมประมาณนี้ แกไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมสำหรับมือใหม่นะผมก็ ผิดพลาดกันได้นะผมผิดพลาดกันได้นะผมสำหรับ การทำคลอดนะผมดีนะผมที่ที่มันไม่ตายนะผมที่น้องไม่ร่วงนะครับเนาะ ถือว่าแกเก่งนะครับผมก็โทรคุยกับผมตลอดนะครับ สำหรับการทำคลอดนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งหลบๆหน่อยนะผมเดี๋ยวมานั่งใกล้ๆเนี่ยมันกังวลนะฮะ ก็สรุปยอดคร่าวๆก่อนนะครับ แม่หมาตัวนี้นะครับผมคลอดก่อนกำหนดนะฮะ ก็มีน้องอ่า อ่าร่วงนะครับผมสามตัวแล้วนะผมทั้งหมดคลอดมาห้าตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่าอ่าก็เสียดายนะผมแล้วก็เสียใจกับพี่แกไปด้วยนะฮะ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะผมเพราะว่า แม่หมามันคลอดก่อนกำหนดนะครับเนาะ ก็จากที่จะให้คลอดตรง ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแม่หมาให้มาคลอดในกรงนะครับผมได้ย้ายแม่หมาให้มาคลอดในกรง เนี่ยฮะเพื่อที่จะได้ทำ ทำคลอดง่ายๆนะครับเนาะทำความสะอาดอะไรง่ายๆนะครับ ก็ตั้งแต่มาอยู่บนกรงก็ คลอดนะผมก็ถือว่าทำความสะอาดง่ายแต่ว่า ก็สรุปก็คือแม่หมานี้นะครับผมคลอดก่อนกำหนดนะครับคลอดก่อนกำหนดนะครับผมก็คือห้าสิบห้าวันนะครับ ถ้านับ ผสมครั้งแรกนะผมก็คือวันนี้ห้าสิบห้าวัน ก็ถือว่า ไม่ดีนะครับผมต่อการคลอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การช่วยแม่หมาของพี่แกนะครับผมในการทำคลอดนะครับผม แม่หมานี้ก็ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำมามันก็คลอดมาห้าตัวนะครับผมก็ร่วงสามตัวนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเผื่อบางช่วงบางตอนนะครับผมก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อี พี หน้า ว่ากันใหม่นะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้าว่ากันใหม่นะครับผม อี พี นี้สวัสดีครับ